วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ สอง กุมภาค่ะ
อ่าฮะ
จัดที่สนามกีฬาทูปะเตมี
เออ อ๋อใกล้ๆ
อ๋อ
ค่ะ
ไม่ไกล
คอนเซปต์ของงานนะคะ
อ่า
อยากให้ไปเที่ยวชมกัน
อือฮึ
เพราะว่าช่วงนี้อากาศกำลังดี อากาศเย็นๆ
อ่ากำลังกำลังหนาวเลย
ไปเดินเนาะชิว
แต่งานเราเนี่ยจัดช่วงเย็น
อ่า
ตั้งแต่ประมาณบ่ายสองโมงถึงเที่ยงคืน
ค่ะ
ค่ะ อากาศเย็นๆลักษณะของงานเนี่ยจะคล้ายๆงานกาชาด
ๆไปสองโมงเที่ยงคืน
อ๋อ
มีการละเล่น มีบูธต่างๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีคอนเสิร์ตทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เช่นมีของคุณเอ่อวันที่ ยี่สิบห้า ก็ของคุณชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
จะมีของวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเก้า จะเป็นของเอ่อคารา
ศิลปินคาราวาน
คาราวานอ่าคาราบาวแดง
อ๋อ
อ่
ค่ะ
คาราบาวแดง
า
ใช่ด้วยค่ะ
อ๋อขึ้นแบบนี้เลย
ยี่สิบหกคุณ
หนุ่ม
ก็คือ
หนุ่ม
กีฬา
เปลี่ยนเวียน
ยี่สิบ
ด้วยค่ะ
เลยแต่ละ
เจ็ดคุณ
เราจะ
วันเนี่ยไม่เหมือนกัน
บอสอ๋
ใช่เราจะไม่เหมือนกัน
อ๋อ
อ
นะคะ
เหมือนงานวัดเงี้ยเหรอแม่
ใช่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 
ประมาณนั้นการเรื่องงานการกาชาติ
ยี่สิบแปดน้อง
แต่แต่มัน
นั่นแหละเออ
เจน
ต่างจากงานวัดตรงที่ว่ามันมีเรื่องของหนึ่งคอนเสิร์ตสองมีเรื่องของประเพณี
อ่า
อ่า culture อ่า
วัฒนธรรมก็คือจะมี เอ่อ พระบรมสารีริกธาตุ
โอ
อ่าฮะ
ให้สักการะกันนะคะซึ่ง
้ โอ้
อ๋อ
พระบรมสารีริกธาตุที่สักการะกันเนี่ยจะมี ตั้งให้
อือฮึ
สามารถไปสักการะได้เลยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ สอง
ค่ะ
ถึงสอง
แล้วในวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยเป็นวันแรกของการเปิดงานนะคะประมาณ
อ่าฮะ
สี่โมงเย็นเนี่ยเราจะมีพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ แล้วก็จะมี ชาวต่างชาติ